สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของแต้มแลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีแต้มสโมสรนี่แหละนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าแบบหายากมากๆเลยนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ ตัวที่คุ้มที่สุดนะก็คงจะต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เงินนะครับในการแก้ปัญหานะครับ ก็คงจะต้องใช้เงินซื้อนักเตะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพื่อมาแลกแต้มสโมสรตรงนี้แหละนะครับนะอันนี้คือคุ้มสุดแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยจะใช้เงินประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้านนะครับนะคือ แต่ว่ามันมันความยากมันไม่ได้หามันไม่ได้อยู่ที่เงิน ความยากมันอยู่ที่เรารอคิวนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคิวที่พี่ตั้งรับเบนเซม่าไว้นะครับ แล้วก็ มากินยอดไว้นะครับ หมดอายุหมดเลยนะครับ ซึ่งมีเงินนะครับ ใช่ว่าจะได้นักเตะมาแลกนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นตัวที่ดีที่สุดแต่ว่าก็ยากเหมือนกันนะครับ ซึ่งระบุไม่ได้เลยว่าเราจะได้ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือเปล่านะครับ ในนักเตะ Foundation ที่อยู่ในตลาดนั่นเองครับ ดังนั้นวิธีลองลงมานะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องแบบ apply นิดนึงนะ ก็วันนี้ก็มาพาคำนวณนะครับในในส่วนของแต้มนะครับ มันจะมีนักเตะที่ไม่สามารถซื้อขายได้นะครับ ก็เอามาแลกแต้มพวกนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะได้แต้มที่แบบลดลงครึ่งหนึ่งจากนักเตะที่แบบซื้อในตลาดนั่นเองครับเนี่ย ลดลงครึ่งหนึ่งอย่างสมมุติอันนี้ สี่พัน แต้มแล้วก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เอามาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยก็ได้ สี่พัน แต้มนะครับ แต่ว่าทั้งนี้นั้นก็ได้ลดลงนะ นักเตะซื้อขายไม่ได้แล้วยัง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ โคตรยากเลย <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีโอกาสไม่ได้นะ มีโอกาสนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่พี่แน่นอน ดังนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาที่คิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีอีก อีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นเป็นทางออกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือใช้นักเตะนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ซื้อขายได้นะครับ เอามาแลก แต้มสโมสรตรงนี้ครับ อยู่ที่ สามสิบ นั่นเองครับอ่าซึ่งเขาบอกว่า สัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะแลกได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ครั้งนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูราคานักเตะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบสามในกิจกรรม Founder กันนั่นเองครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ อยู่ที่เดี๋ยวนะไปดูหนึ่งร้อยสิบสามด้วย ประมาณนี้กิจกรรม Founder นะครับ นี่กิจกรรม Founder นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูจริงๆไม่ต้องเป็นนักเตะกิจกรรม Founder ก็ได้นะเออจริงๆแต่ว่านักเตะกิจกรรม Founder ออกมาเยอะไงก็เลยมองว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นนักเตะที่แบบราคาถูกสุดนะครับอืมซึ่งก็ถูกสุดจริงนะครับเนี่ยสุดกันหลายคนจริงๆ สุดกันทุกคนเลย <laughs> ต่ำสุดทุกคนครับ ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง ก็อ่ะต่ำสุดเหมือนกันครับนะก็จะเห็นว่านะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม แลกแต้มได้เท่ากันนะครับ แต่ว่ามูลค่านักเตะมันคนละเรื่องเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็มาโฟกัสที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปซื้อ หนึ่งร้อยสิบสาม ก็ได้ เพราะว่ามันแพงโดยใช่เหตุครับเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ครับ มันแลกแต้มได้แค่ สามสิบ เท่านั้นเองครับ ดังนั้นเราก็โฟกัสที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วกันเนาะ อ่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถ้าเราอยากจะได้แต้มสัก สามร้อย นะครับ สามร้อย แต้ม อ่า ก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะต้องซื้อ อ่า นักเตะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่ที่ สิบ คนนะครับ อยู่ที่ สิบ คนก็ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด คูณ สิบ ก็คือ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เอ็ม นะครับ ได้ ได้แต้มมาที่ สามร้อย ใช่ไหมเออ ทีนี้จะบอกว่าเทียบกับตรงนี้นะครับ ไม่แตกต่างนะ ทีแรกก็คิดว่าตรงนี้คือแบบคุ้มแล้วนะครับ แลกทุกสัปดาห์เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแลกทุกสัปดาห์เลยครับเนี่ย สองร้อย สองร้อย ล้านได้ สองร้อย แต้มนะ แต่คิดไปคิดมาเฮ้ยมันได้ใกล้เคียงกันเลยนะ กับไอ้สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านเนี่ยก็ได้ประมาณสัก สามร้อย เออ มันก็แบบตีซะว่า สิบ ล้านเท่ากับ สิบ แต้ม เออ จริงๆ ประมาณนี้เลยนะครับ ดังนั้นการแลกนักเตะ อ่า ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านเนี่ย นักเตะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่คุ้มคล้ายๆกับอันนี้เลยนะครับ เผลอๆถูกกว่า สาม ล้าน เออ <laughs> จริงๆ อันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันฮะ อ่า ทีนี้ถ้ามันจะมีตรงนี้ มันจะมีตรงนี้ มันจะมีตรงนี้นะครับ แต้มสโมสรนะครับ นี่แต้มสโมสร สองพันห้าร้อย นะครับ ทีนี้เราเรามาเวทกันตรงนี้กันบ้างนะครับ แต้มสโมสร อ่า เขาใช้ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนักเตะ หนึ่งร้อยสิบเก้า กันว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ จะได้แต้ม สองพันห้าร้อย นะ เออ อันนี้ต้องมาเวทกันอีกทีหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วก็ที่จริงใครก็ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ขอให้ขายซื้อขายได้ อ่า รู้สึกว่าต่ำสุดจะอยู่ที่ ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้าน อ่ะ สองพัน ล้านพอ พอได้อยู่นะ สองพัน ล้านนะครับ สองพัน ล้าน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูตรงนี้กันฮะ สองพัน ล้าน ตรงนี้เลย โอเคครับ ทีนี้นะครับ ในเรื่องของ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ย จะเมื่อกี้เห็น เห็นราคาอยู่ที่ สองพัน ล้านใช่ไหม ทีนี้ลองไปเทียบกันนะ สองพัน ล้าน อ่า หนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ย มี อ่า ซื้อที่ สองพัน ล้านใช่ไหมครับ แต่ว่า สองพัน ล้านเนี่ย ถ้าไปซื้อตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะได้กี่ตัว อ่า เราก็ไปหารกันที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ นี่ครับ เราจะได้อยู่ที่ หกสิบเจ็ด ตัวนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ย อยู่ที่ หกสิบเจ็ด ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเอานักเตะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ ไป ไปแลกแต้มที่ สามสิบ นะครับ หกสิบเจ็ด ตัวนั้นเนี่ย จะอยู่ที่ สองพัน สองพันยี่สิบ แต้มนะครับอ่ะจะเห็นว่านะครับถ้าเราเอาเงิน สองพัน ล้านเมื่อกี้นะครับไปซื้อตัวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยเราจะได้อยู่ที่แค่ สองพันยี่สิบ แต้มเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเราเอ่อซื้อตัวหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย แต้มนั่นเองครับดังนั้นถ้าสมมติอยากอยากอยากจะได้แต้มเยอะๆนะครับ อยากจะได้แต้มเยอะๆนะครับก็ตรง อยากจะได้แต้มเยอะๆพี่มองว่าถ้าจะซื้อไอตัวตัวไหนนะ ตัวแต้มสโมสรสามสิบตัวนี้ครับตัวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ไปที่แบบ สองพัน แต้มนะพี่มองว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าดีกว่านะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าตรงเนี้ยอย่างน้อยๆมันได้มาอีกห้าร้อยแต้มนะครับดังนั้นเนี่ยความคุ้มค่าเริ่มกลับมาที่ตรงนี้แล้วนะครับกลับมาตรงนี้คุ้มกว่านะครับ อันนี้คุ้มสุดนะครับอันนี้คุ้มรองลงมานะครับถ้าเรียกถ้าถ้าโดยใช้เงิน สองพัน เท่ากันนะครับอืม กับร้อย ร้อยสิบเอ็ดเนี่ยครับตัวเนี้ยคุ้มกว่านะครับได้มาเพิ่มอีกห้าร้อยเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันฮะหนึ่งร้อยสิบแปดได้มา หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบแปดนี่ปกติตัวกี่กี่บาทนะ ไปดูกันหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด โอ้แพงอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูนิดนึงจากมากไปน้อยประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ได้อยู่เนาะใช่ไหมเอ้ยเยอะเลย ซึ่งมันต่ำแล้ว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อะต่ำต่ำสุดละโอเคครับทีนี้นะครับตัวหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยเขาขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เนาะถ้าเราจะหารไปที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ เราไปหารตัวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแหละ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด หารไป สามสิบเก้าจุดเจ็ด ได้ไงวะเนี่ย อ่ะ เราจะได้กี่ตัว สี่สิบหก ตัวอ่ะลองคูณดูนะ คูณสามสิบดูนะ เฮ้ย อ่ะ จะเห็นว่านะครับอ่า ถ้าเราหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เนาะ อ่าเราจะได้แค่ หนึ่งพัน แต้มนะครับแต่ว่าถ้าเราอ่า เอาเงิน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล้านเนี่ยไปซื้อตัวอ่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับมันจะได้อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่หก ตัวนะครับ ก็คูณสามสิบไปมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม แต้มนะครับอ่ะดังนั้นนะครับอ่าตัวที่คุ้มนะครับพี่ก็เลยสรุปว่าอย่างนี้ครับตัวที่คุ้มที่สุดนะครับจะอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวพี่สรุปตรงนี้ให้ อ่าสิ่งที่คุ้มที่สุดนะที่เราสามารถซื้อขายนักเตะเอามาแลกแต้มได้ครับหนึ่งก็คือตัวนี้แหละครับแต่ว่ายากนะครับเป็นเรื่องที่ยากนะครับ อ่าตัวนี้ยากมากนะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบไม่มีใครปล่อยแล้วก็คิวห้าร้อยกว่าคิวนะครับตัวนี้คือคุ้มสุดได้ได้ แปดพัน แต้มนะครับรองลงมานะครับรองลงมาก็คือแต้มสโมสรตรงนี้ครับได้ สองพันห้าร้อย แต้มซึ่งพอเอาไปเทียบแล้วถ้าเราใช้เงิน สองพัน เนี่ยซื้อนักเตะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมา ในราคา สองพัน เท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจะได้แค่ สองพันยี่สิบ แต้มแต่ในหนึ่งร้อยสิบเก้าตัวเดียวเนี่ยได้ สองพันห้าร้อย แต้มดังนั้นหนึ่งร้อยสิบเก้าซื้อนักเตะหนึ่งร้อยสิบเก้ามาแลกคุ้มกว่าครับแล้วก็อันที่สามก็คือตรงตรงนี้ครับอันดับสามที่ความคุ้มค่าก็คือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนั่นเองครับ พูดง่ายๆนะ ตั้งแต่อันนี้ลงมานะครับ อ่า ร้อยสิบแปด ไม่คุ้ม อันนี้ก็ไม่คุ้ม อันนี้ก็ไม่คุ้มนะครับ อันนี้จะคุ้มอันดับสามนั่นเองครับนะก็ อ่าเอาไว้ตอบโจทย์ใครหลายคนนะครับที่แบบคิดไม่ออกเอ้ยจะเอาเงินไปคำนวณยังไงดีร้อยยี่สิบก็ซื้อขายไม่ได้ เอายังไงดีร้อยสิบเก้าหรือร้อยสิบเอ็ดดีอ่าพี่ช่วยคิดให้แล้วนั่นเองครับนะก็ ไปใครสะดวกยังไงก็ไปตามกันอีกทีหนึ่งนะครับก็มองว่าเอ้ยขายนักเตะดีกว่าถ้าจะได้ตัวร้อยสิบแปดมาเนี่ยขายนักเตะแล้วไปซื้อตัวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมาแลกซะยังจะดีกว่าประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันอีพีหน้าครับสวัสดีครับ